สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU9 นะครับ
ตามมาปลุกเด็กเด็กยังไม่ตื่นเลยครับ
<laughs> ตาชาญมานะครับ
รถอ้าว
อ้าวรถเก๋งมาเนี่ย
รถตาทั้งหมดทั้งสองคันนี่แหละ
อ๋อ
อันนี้ก็รถตานี่ก็รถตาแต่ก็เจ๋งขี่มาเมื่อคืน
อ๋อเจ๋งขี่มานะครับ
ใช่มาดูว่า
ตามาปลุกหลานนะครับ
มาปลุกหลานว่า ให้เขาไปกินข้าวที่บ้านนะ
อ๋อจะไปกินข้าวที่บ้านนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ตาชาญเนาะ
ไม่ได้เอามาส่ง
ตาพาไปใช่ไหมครับ
แล้วตาจะมารับเอาเขา
อ๋อตามาปลุกก่อนแล้วค่อยจะมารับเนาะ
ไม่รู้ว่าตาได้นอนบ้านไหมเมื่อคืนนะครับผม
นี่ครับโกโก้ไลท์นอน
เห็น ขนผ้าห่มมานอนเนาะ
ครับ
นึกว่ายายไม่ให้นอนนะครับ
ตามมาปลุกหลานนะไปกินข้าว
มาปลุกน้องๆไปกินข้าว
ไม่ได้เอามาส่งที่บ้านนะครับจะเอาไปกินที่บ้านของตาชาญครับบ้านน้าแตนะครับ เดี๋ยวคือตอนนี้มาปลุกหลานก่อนนะครับ นี่ครับน่ารักมากนะครับตาชาญนะครับ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงพลเนาะ ตาชาญน่ารักมากนะครับมาปลุกหลานๆนะครับ
ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้
เอ้าคือไว้เนี่ย
ครับผม
สายด่วนวะ
<laughs> เห็นแล้ว ไม่มันบ่ด่วนมาได้มันบ่มีถ่ายต่อไปบ่เป็น
<laughs> แล้วรอออกมารอตาชาญออกมาถามอีก
เดี๋ยวตาชาญมาอีกได้อีกคลิปนึงครับ
<laughs> อะไรเนี่ย นี่ครับหมูโจบิวแล้วได้กี่นาที โอ้สุดยอดนะครับหมูโจก็พา FC นะครับดูบรรยากาศที่หน้าบ้านลุงพลนะ ก่อนที่จะกลับอุดรเนาะอีกสักหน่อยเดี๋ยวพากลับแล้ว ต้องไปเตรียมของ หมูโจจะมีข่าวแจ้งอยู่เนาะ
ครับ
แจ้งข่าว FC หน่อยนะ
ได้ครับครับ
ตอนกลับ
ใช่ครับ
ตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาแล้วนะครับ ตื่นแล้วป่ะตา
โอ้ย
<laughs>
ติดขี้กันแล้ว ถ้าไม่ตื่นเดี๋ยวปล่อยเขานอนไปสักพัก
เอออีกสักหน่อยอีกสักหน่อย
เดี๋ยวก็จะให้ย่ามาดู มาเฝ้าต้นกฐินนะ
ครับครับ
แต่เขาไม่เป็นไรจ่าเอ็มอยู่นี่ก็จ่าเอ็มก็ดูแลหน่อยถ้ามีแขกมา
ครับดูอยู่ครับอยู่หน้าบ้าน
ครับครับครับอยู่หน้าบ้าน
ไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
ทหารดูแลให้
ครับ ครับทหารดูแล ต้นกฐินนี่
ครับผม
ครับช่วง
เพราะว่าต้น
แอดมินก็ยังไม่มาช่วงนี้ ช่วงเช้า
ครับ ไม่ต้องห่วงครับตาชาญเดี๋ยวดูแลให้นะครับ
ครับครับ
ก็ฝากถึงลุงพลป้าแตนด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ก็พวกเราก็อยู่หน้าบ้านลุงตลอดเวลาอยู่แล้ว
เพราะว่า เขาก็ฝากกับว่าฝากกับย่ากับตาไว้
ครับผม
ว่าดูแลต้นกฐินหน่อยเพราะมี
ครับเพราะว่าก็เริ่มติดเงินติดปากเงินแล้วนะ
FC เขามาทำบุญร่วมทำบุญก็หลายพันแล้วนะ
เริ่มปากเงินละติดเงินแล้วเริ่มติดเงินแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ นี่เขามาเขาก็จะร่วมทำบุญ
นี่นะครับตาชาญก็มาปลุกหลานเนาะแล้วก็ ช่วยกันดูแลต้นกฐินนะครับตอนนี้โจ ช่วยกันดูแลต้นกฐินก่อนนะ
โอ้สวัสดีครับ
ก็ รอย่าชิแล้วก็แอดมินมาก่อน เราค่อยถอนกำลังกัน
อ๋อครับ ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมสุด
ยอดเลยเลยจ้าจ้าจ้าคุณแม่เจอลุงแล้วกำลังไป
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ น้องจ่าเอ็ม
ครับ
เดี๋ยวลุงอยู่ไหมนะลูก
ไม่อยู่ครับลุงไปธุระครับ
ลุงไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ลุงไปธุระนะครับ
แต่ลุงไม่อยู่
ลุงไม่อยู่นะครับ ลุงโจก็ลงคลิปอยู่นะครับ
อืม
บรรยากาศล่าสุด
ดีใจด้วยเด้อ
ขอบคุณมาก
ผมเดี๋ยวแม่หอมเข้าดูของอันช่อง
มาฝากกดติดตามฝากกดติดตามหน่อยครับ
ดีตอนนี้ไม่ไหลค่ะ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวค่ะลุงไม่อยู่เดี๋ยวค่ะ FC
นี่นะครับอย่าลืมนะครับ TP Skin นะครับ790 บาท ก็เดี๋ยวเราจะดูแล ต้นกฐินนะครับให้ดีที่สุดนะครับ อยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับเราไม่ไปไหนนะครับเนาะ รอแอดมินแล้วก็ย่าชิมาก่อนนะครับเราค่อยจะถอนกำลังนะครับ ก็แจ้งข่าว ล่าสุดนะครับประมาณนี้เนาะ
ถ้าเรากำลังสามโมงปุ๊บนี่ยังไม่ไหล
อืม
ค่อยมาใหม่เจ้ากันนะ
นี่นะครับล่าสุด อัปเดต ก็น้องก็ นอนอีกสักพักเนาะน้องก็ไปทานข้าวนะครับ นี่นะครับหมูโจก็ฝากช่องกับ อาจารย์หอมนะครับ
ได้ลำเช้านี้ <laughs> 96 แล้ว
ได้รับแน่ๆเลยแล้วว่าจ้านะคะเนาะเก่งถึงแล้วจะถึง5,000แล้วใช่ไหมลูก
อือหือ
ใช่ครับ
อ๋อก็พี่นะคะเนาะค่ะ
ต้องได้ลำอ่ะต้องได้ลำ
ค่ะสวัสดีค่ะน้อง
ต้องได้ลำนะครับ
แล้วเนี่ย
เอ
ลำก่อนกลับ็เนาะ
ม
เช้านี้ครับ
อ๋อน่าจะได้ลำนะครับเพราะว่า
อันนี้น้องจ่าเอ็มนะคะเนาะ เดี๋ยวรำพร้อมแม่งั้นนะเรารำพร้อม
อ๋ออ๋อ
5,000
กันเอา
ครับได้
เนาะค่ะ เดี๋ยวรำพร้อมกัน
อ้าว ป้าจันหอมก็จะลำบ่
จ้ารำถวายองค์ปู่องค์แม่ย่าวันนี้
พร้อมกันได้เหรอ
และรำด้วยกันได้ไหมล่ะแม่มีขันขึ้นขันคือพวงมาลัยหมดแล้ว
อืม
ขันห้าเมื่อวานรำถวายองค์ปู่
ลำแยกต้องลำแยกลำ
หนุนทรัพย์
อ๋อ
แยก
รำแยกก็รำแยกก็ได้
ลำแยกครับได้
ใช่เพราะว่าคนละงานนะ
ค่ะเนาะ อ๋อใช่ไหมค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเด้อค่ะฝาก น้อง FC น้องจ่าเอ็มด้วยเด้อช่องจันหอม Channel เด้อจ้า
ครับ
<laughs> อันนี้สุดยอดนี่มาอยู่ตั้ง4 เดือน5 เดือนโน่นจะได้นะคะสวัสดีเจ้าให้จันหอมนะคะ
อ๋อ
เคยลำไหมเนี่ยเคยลำไหมเนี่ย
น้ องมาก่อน
ไม่เคยครับโจไม่เคยเลย
ค่ะ ค่ะค่อยมาใหม่ค่ะนะคะ
อ้าว เราจะลำได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ได้ต้องได้
ได้ต้องได้ครับ
ต้องได้ต้องได้นะคะเนาะ
ต้องมีตัวอย่างใช่ไหม
ครับต้องมีตัวอย่างครับ
ค่ะค่ะ มาวันเดียวมากี่วันแล้วลูกได้กี่พันแล้ว5,000แล้ว
ให้ใครพาลำ
2วันนะครับ
นะคะ
2 วันครับ
นั่นเห็นไหม
2 วัน
เปิดวันศุกร์
สุดยอด
วันศุกร์ตอน 4 โมงเย็นเปิดช่อง
อืม
อัพใหญ่
โอ้โห
เขามีคนติดตามกี่แสน สุดยอดอะ
ก็
โค้ชเป็นโค้ชครับ
โคตรใหญ่
<laughs>
<laughs> โคตรใหญ่ <laughs> ดีใจมากๆแล้วน้องจ่าอาร์ตไปไหนนะ
จะ
อันย้ายไปแม่สอดครับ
อ๋อ ยินดีกับน้องมากๆเด้อจ้ะเนาะ
จังหวัดตาก
หมวดโจใช่ไหม
หมู่ครับหมู่
หมู่โจ
โนโจ
โจ
หมวดโจลูกน้องหมวดโจ
โอ้
อนาคตอนาคต
เอา
อนาคต
อนาคต
ขอบคุณค่ะ FC ทุกท่านนะคะค่ะค่ะแอดไปกกอกเหรอคะค่ะแอดอยู่กกอกอยู่หน้าบ้านลุงค่ะรำกับใครรำกับแม่คำใสหลายคนอยู่นะคะเนาะค่ะรอกันอยู่
โจต้องเดียวต้องเดียวนะโจต้อง
อ๋อเดี๋ยวครับ
น้องโจเดียว
ลำเดียวเพราะว่า
เดี๋ยว
น้องโจไปเอามือไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่
เราบนเดียวไง
ต้องเดียว
ครับ
รำเดียว กับหมู่โจได้นะคะเนาะ
โจ
มาวันเดียว2 วันนะคะได้ 5,000 เลยจ้ะ2
2 วัน 2 วัน
วันนะ
โห 2 วันครึ่งหมื่นนะครับสุดๆเลยนะครับ
ไม่ ธรรมดาที่ไหนนะคะ
FC น่ารักครับ FC น่ารักต้องพูดอย่างนี้นะครับ
FC น่ารักนะครับ
น่ารักจริงๆนะคะเนาะ
ก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ ฝากนะครับฝากอาจารย์หอมเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะฝาก
อาจารย์หอม Channel
ขอฝากด้วยด้วยค่ะเนาะจันหอม Channel ค่ะ
ครับ
FC คุณลุงนะคะ ตั้งแต่แรกๆก็เลยมาอยู่ได้มีโอกาสได้มาอยู่กกอกได้มาอยู่ใกล้บ้านลุงนะคะได้มาติดตามชีวิตลุง ศรัทธาองค์ปู่แม่ย่าด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
นะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ อัปเดตล่าสุดคืบหน้าล่าสุดเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวโจก็น่าจะเตรียมตัวนะ
ไปมาตลอด
เตรียมตัวลำนะครับโจก่อนที่จะกลับอุดรพอดีนะพอดี
กลับตอนไหน
สักหน่อยเนี่ยแหละครับ
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวรอแอดมินมาทำงาน ครับก็ป้าไอ้ย่าชิมานะครับ ก็ที่จะมาเฝ้าต้นกฐินด้วยในบ้าน ประมาณนี้นะครับ
ลุงไปตอนไหนลุงไปแล้วนะคะให้เขามาหาลุงไม่เจอนะคะเนาะ
โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทิ้งท้ายด้วย
ช่วงนี้ลุงมีวิวาลุง
ครับทิ้งท้ายด้วยบอส
อยู่หน้าบ้านลุงนี่
790 บาทนะครับ
ขอบคุณ
พูดอะไร
ท่านกับ
เยอะไม่ได้นะครับนอกจาก
เช้าเน็ตมันไม่ดี
790 บาท
นี้นะคะ